สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแคมรี่มือสอง Accord มือสองนะครับกับผมนะครับบีเพชรยนต์นะครับผู้การฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับวันนี้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีนะครับสำนักงานใหญ่นะ มี Accord มาจอดเรียงกันอยู่ สี่ คันนะฮะตอนนี้ทั้งตัวท็อปแล้วก็ตัวรองท็อปนะครับส่วนตัวเริ่มต้นวันก่อนนะฮะตัวนั้นเนี่ยอยู่ระหว่างการการปรับปรุงสภาพนะครับนะฮะสีเทาดำเลยคันนั้นได้ลงในช่องไปแล้วนะฮะ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบปี สิบเก้า นะคันนั้น เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนที่จอดอยู่นี้นะครับนะฮะมีอยู่ สี่ คันนะนะครับตัวรองตัวท็อปนะฮะมีคันไหนเป็นตัวรองเป็นตัวท็อปบ้างนะครับเดี๋ยวพาชมนะนะอย่างคันนี้นะครับคันนี้เลขไมล์ห้าหมื่นพี่นะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกนะฮะจำป้ายทะเบียนไว้ดีๆนะหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกนะคันนี้นะครับเลขไมล์เป็นแค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้นนะฮะ ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพี่นะตัวรองท็อปได้เป็นสีสีเทานะสีบรอนซ์นะผมนะภาษีหมดตุลานู่นน่ะหกแปดนะนะครับผมพาดูชมตัวรถก่อนนะวันนั้นพาชมดูคร่าวๆนะครับยังไม่ได้ไม่ได้รีวิวแบบเป็นอ่าเป็นคันเดียวๆนะนี่สวยขนาดไหนพี่ดูนะยาง Bridgestone Turanza เลยนะยาง สิบแปด นิ้วนะครับด้านหลังมีเส้นสายตัวโครเมียมนะตามสไตล์ของตัว Gen สิบ เลยนะฮะจอดเทียบอยู่ใกล้ๆตรงนี้คือตัวท็อปนะฮะ ตัวรองตัวท็อปนะครับอยู่ใกล้กันพี่นะตัวท็อปจะเป็น สี่สามห้าแปดนะนะครับคันนี้รู้สึกจะขายอยู่ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะเดี๋ยวดูราคาข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะฮะวันนี้พาชมพาเดินเล่นๆแล้วกัน นะครับ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะใช่นะครับปี สิบเก้านะนะครับเลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนกับ ห้าพัน โลนะฮะคันนี้นะนะครับมาเดี๋ยวไปตัวรองกันก่อนด้านหน้าเหมือนกันนะครับด้านหน้านี่เหมือนกันนะไฟหน้าเป็น full full แอล อี ดี นะฮะแล้วก็ตัวสปอตไลท์ด้านล่างเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะฮะต่างกันตรงที่ด้านหน้านะครับ นะฮะได้ระบบตัว Honda Sensing มาเหมือนกันนะตรวจจับในเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับนะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับ การแจ้งเตือนการออกนอกเลนนะครับแจ้งเตือนก่อนการชนนะฮะที่สามารถตรวจจับในเรื่องของบุคคลนะครับของจักรยานนะของคนเดินถนนนะแล้วก็รถนะครับนะแตกต่างจากตัว Camry นะที่ตรวจจับได้เฉพาะรถอย่างเดียวนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้สองจุดนะนะครับตัวนี้ นะครับสี่เลยพี่ไม่ใช่สองนะนะครับส่วนตัวนี้มีมีตัว sensing มาให้นะนะฮะแล้วก็ Adaptive Cruise Control นะครับมีมาให้นะฮะอันนี้คือพื้นฐานนะครับเพิ่มมาจากพื้นฐาน นะฮะในเรื่องของตัวท็อปนะจะได้กล้องหน้ามา นี่นะกล้องด้านหน้ามานะครับนะในกล้องหน้าเนี่ยจะเป็นในระบบของเขาเลยนะจะมีกล้องสามร้อยหกสิบนะครับแล้วก็หลังคาสลูปด้านบนนะฮะ และเพิ่มเติมเข้ามาอีกอย่างหนึ่งคือเราในเรื่องของตัวระบบถอยจอดนะฮะถอยจอดได้สามฟังก์ชันนะนะครับถอยเข้าซองนะถอยเข้าในส่วนของช่องว่างทางทางขนานนะครับแล้วก็ถอยออกจากซองไม่ใช่ถอยออกจากซองนะ ขับมุ่งหน้าออกมานะออกจากซองนะครับนะฮะอันนี้ก็สามารถขับออกมาได้เนี่ยตั้งเซ็นเซอร์ตั้งระบบของมันออกมาได้เหมือนกันนะฮะมาดูกันในเรื่องของคันนี้ก่อนดีกว่ามานะฮะ หกแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะนี่กระจกเดิม Honda นะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะ นะครับรถของหน่วยงานปลดประจำการรถผู้บริหารนะไหมนะ ภายในเป็นลายไม้นะครับนะฮะหัวเกียร์สวยๆพี่โอ้โหตกแต่งมาสวยมากคันนี้ นะครับ ด้านในค่อนข้างเรียบร้อยนะกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะนะครับเบาะไม่มีขาดนะนี่คือเบาะสภาพเดิมทรงเดิมนะครับ รถเข้าใหม่นะฮะยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับนะไม่เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามานะแจ้งเตือนก่อนการชนนะฮะแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลนนะฮะแล้วก็ดึงพวงมาลัยหน่วงกลับมานิดๆนะ นะครับแล้วก็ Adaptive Cruise Control มีมาให้นี่นะลายไม้สวยๆเลยพี่ นะการตกแต่งของ Honda ผมว่าค่อนข้างจะดูสปอร์ตดูหรูหรานะนะครับของเขาดีไซน์มาค่อนข้างดีอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ เอ่อตัวนี้ จะเป็นม่าน นะครับ ม่าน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 ส่วนตัวนะครับปุ๊บนี่ สามารถเอาลงได้นะครับปุ๊บนะ โอ้โห สวยอยู่นะด้านหลังนะครับเบาะจะเป็นเอกลักษณ์นี้ นะครับสีดำแล้วก็ของเขาจะมีคล้ายๆเบาะเป็น กึ่งกึ่งเกือบจะเป็น bucket seat นะนะเพราะว่านั่งลงไปแล้วเนี่ยนะเวลาเลี้ยวอะไรเวลาอะไรเงี้ยนะฮะจะไม่หลุดออกนอกนอกบล็อกที่เขาบล็อกเอาไว้นะฮะ จุดเชื่อมต่อจุดชาร์จต่างๆนะครับมีมาให้นะฮะค่อนข้างสวยเลยคันนี้นะฮะ อันนี้น้ำมันนะฮะเติมรองรับ อี ยี่สิบ นะครับ นะฮะ ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะสำหรับตัวรองนะคันนี้ต้องบอกว่าเลขไมล์ห้าหมื่นนะพี่นะเลขไมล์ห้าหมื่นนะครับไฮบริดนะอัตราสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ เอ่อยี่สิบกว่าโลลิตรขึ้นไปนะครับนะ สวยอยู่นะนะครับล้อแม็ก ต้องให้ดีไซน์ของ Honda จริงๆนะนะครับของเขาดีไซน์ออกมาได้สวยนะครับกระจกไฟฟ้านะครับออโต้คู่หน้านะฮะพับกระจกไฟฟ้าเป่ากระจกไฟฟ้านะครับ Memory Seat มีให้สองจุดนะ แล้วก็เบาะสามารถเลื่อนปรับเองได้นะครับ นะเวลาเราเปิดมาก็คือเบาะจะเลื่อนเลื่อนออกให้นะฮะพวงมาลัย multifunction พี่นะ Cruise Control Adaptive Cruise Control นะครับนะแล้วก็สามารถตั้งระยะได้นะฮะ รับสายโทรสายนะสั่งการเสียง Siri ครับกล้องถอยจอทัชกล้องถอยมุมมองสามมุมมองนะฮะมี Honda Lane Watch ให้ตรงนี้ นี่จะอยู่นี้นะฮะ นะครับโอ้โห แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะออกห้างอยู่ล้านหกแสนสามหมื่นเก้าพันนะครับนะฮะ สวยอยู่นะอันนี้นี่นี่คือไฟท้ายนะครับจะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะฮะ แอล อี ดี ทั้งหมดเลย นะครับอ่ะมาดูคันต่อไปนะคันนี้เป็นตัวท็อปนะฮะตัวท็อปจะมีเอกลักษณ์ข้างนอกนะครับที่เห็นชัดๆก็คือจะมีตูดเป็ด อันนี้ติดจากศูนย์นะฮะสำหรับตัวท็อปนะฮะติดจากศูนย์นะครับแล้วก็ด้านบนจะเป็นหลังคาสลูปนะด้านหน้าจะมีกล้อง นะฮะ นี่จะมีกล้องให้เห็นอยู่นะ นะฮะทำงานควบคู่เป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับทำหันควบคู่กันเลย นะแล้วก็ด้านล่างนะใต้ ใต้กระจกมองข้างนะจะมีพวกกล้องพวกอะไรพวกนี้นะครับในขณะที่ตรงฝั่งนี้จะไม่มีนะนะครับฝั่งนี้ฝั่งตัวรองจะไม่มีนะคันนี้ภาษีหมดสิงหาหกแปดนะครับ เบาะสวยๆพี่โอ้โห คันนี้เลขไมล์อยู่แสนกับห้าพันนะฮะ นะครับแปดแสนหกหมื่นเก้าพันบาท ถูกกว่าตัวท็อปถูกกว่าตัวรอง คันนี้หมื่นหนึ่งนะฮะคันนี้แปดแสนเจ็ด <coughs> ขอไปครับ นะนี่ ภายในนะครับ ไม่มีขาดนะค่อนข้างหรูหราอยู่เนี่ยแล้วก็มีม่านให้ เนี่ย เนี่ยโอ้โห สวยสดจริงนะตัวท็อปนะฮะนะครับตัวท็อปตัวรองราคาใกล้เคียงกันนะนะครับเข้ามาดูหมายเลขทะเบียนแล้วก็มาดู คันเลขไมล์ก็ได้ ภายในตกแต่งลายไม้เหมือนกันนะฮะเหมือนกันทุกอย่างพี่นะระบบนี่ นะจะปิดระบบก็ได้นะครับ มีให้หมดเลย นี่ตัวท็อปนะ เบาะไม่มีขาดนะปีกเบาะไม่มีลมด้วย คันนี้คือรถเพิ่งเข้านะฮะรถเพิ่งเข้านะครับ นะอีกคันหนึ่ง อีกคันหนึ่งนะคันนี้ตัวรองนะครับตัวรองเหมือนกันนะนะครับ ทะเบียนเจ็ดหนึ่งสี่นะเลขไมล์อยู่รู้สึกจะคันนี้จะ หกหมื่น เลขไมล์หกหมื่นนะนะครับเจ็ดหนึ่งสี่ ราคาอยู่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ด้านในได้มาเหมือนกันนะฮะตัวรองนะครับเลขไมล์หกหมื่นนะคันนี้ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาใกล้กับคันแรกเลย ราคาเท่ากันนะฮะ แปดแสนเจ็ดหมื่น เหมือนกันนะฮะคันสุดท้ายสีขาวนะครับนี่ นะสีขาว คันนี้ตัวรองนะครับตัวรองท็อปนะสามแปดเจ็ดหกนะตัวรองสีขาวตัวท็อปผมก็มีนะฮะสีขาวตัวท็อปนะใครสนใจก็สอบถามมาครับได้เลยนะคันนี้ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ เลขไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน โลนะฮะปีสิบเก้าเหมือนกันนะฮะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สองจุดศูนย์ ไฮบริดเป็นตัวรองท็อปนะฮะออกห้างอยู่ล้านหกแสน สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่ ขายอยู่ แปดแสนห้าหมื่น ราคาหายไป ร่วมๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคันนี้ได้ฟิล์มมืดกว่านะฮะได้ฟิล์มมืดกว่า นะฮะโหสีขาวใครชอบสีขาวก็ดูคันนี้เลย นะครับสีขาวผมมีทั้งตัวรองและตัวท็อปนะฮะ นะฮะคันนี้ตัวรองไมล์เก้าหมื่นนะนะครับตัวท็อปไมล์แสนนิดๆนะครับนี่นะสภาพ โอ้โห นะพูดง่ายว่าสำหรับตัว Honda Accord นะฮะ ระบบพื้นฐานที่มีให้และเพียงพอต่อการใช้งานนะนะครับฟังก์ชันที่เพียงพอต่อการใช้งานนะฮะก็มีแจ้งเตือนก่อนการชนนะแจ้งเตือนรถออกนอกเลนนะครับแล้วก็ Adaptive Cruise Control นะนะครับถือว่าโอเคแล้วนะแค่นี้นะครับส่วนตัวท็อปใครที่อยากได้ฟังก์ชันเพิ่มเติมนะในส่วนของตัวท็อปนะเช่น รถถอยจอดเองได้นะครับโดยอัตโนมัตินะครับและ และมีกล้องสามร้อยหกสิบนะฮะรอบคันเลยนะกล้องรอบแล้วกันนะนะครับเรียกว่ากล้องรอบรอบคันเลยสามร้อยหกสิบนะครับก็เพิ่มฟังก์ชันตัวนี้เข้ามาสำหรับตัวท็อปนะนะครับจริงๆราคาเท่ากันเลยพี่ราคาไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับนะอยู่ที่การใช้งานแล้วล่ะนะสำหรับ ความชอบของแต่ละคนนะฮะในเรื่องของ Honda Accord นะครับนะฮะฟังก์ชันการใช้งาน แล้วแต่จะชอบนะนะครับว่าฟังชอบฟังก์ชันไหนราคาเท่ากันเลยพี่นะครับท็อปไม่ท็อปตอนนี้ไม่ต่างกันแล้วนะนะครับ ด้านนอกไม่ต่างกันเท่าไหร่อ่ะตัวท็อปได้ซันรูฟมาด้วยนะครับตัวท็อปได้ซันรูฟมา ได้กล้องสามร้อยหกสิบได้อ่า Adaptive Cruise Control แจ้งเตือนก่อนการชนแจ้งเตือนรถออกนอกเลนนะครับนะฮะแล้วก็ ในเรื่องของถอยจอดนะตัวท็อปนี่นี่คือ Accord นะฮะเดี๋ยวพามาเดินข้างๆแล้วกันนะนะมีเบนซ์อยู่หนึ่งคันนะ อี สองร้อย คูเป้นะครับสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคันนี้ออกห้างอยู่สามล้านเจ็ดนะครับเพชรยนต์ขายอยู่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะฮะรถของผู้บริหารเอง <laughs> นะครับรถของผู้บริหารเองนะครับคันนี้นะใช้งานอยู่นะครับก็ไม่ได้ใช้ก็เลยต้อง ต้องเอามาขายนะครับวางขายถ้าไม่ได้ขายถ้าขายไม่ได้ก็เอาไปกลับใช้เหมือนเดิมนะครับรถผู้บริหารนะครับนะฮะรถใช้เอง นะฮะด้านหลังตกแต่งเป็นคาร์บอน Kevlar นะอันนี้แท้นะพี่นะเส้นนี้น่าจะเป็นหมื่นอยู่ นะครับภายในเป็นเบาะสปอร์ตนะสีแดง นะครับเป็นคูเป้นะนะครับ ระบบ ในเรื่องของ ระบบกันสะเทือนนะ suspension นะครับนะสามารถปรับแข็งปรับอ่อนได้นะตามสไตล์ของเบนซ์เลยนะครับตามสไตล์สปอร์ตนะสามารถปรับแข็งอ่อนได้นะครับแม็กขนาดสิบเก้านิ้ว นะฮะยางเป็นของคัมโพนะครับนะฮะ หน้าหน้าแปดหลังเก้านะฮะความกว้างของล้อแม็กนะฮะหน้าแปดหลังเก้านี่นะฮะดูมิตินะครับด้านหลังจะกว้างกว่านะฮะแล้วก็ล้อจะใหญ่กว่าใหญ่กว่าไม่ถึงความกว้างนะฮะแต่ขนาดของแม็กคือสิบเก้านิ้วเหมือนกัน นะฮะด้านหลังไฟท้ายสวยๆพี่โอ้โห คันนี้โคตรหล่อนะผมบอกเลยนะนะครับเป็นโฉมปีสองพันสิบสี่นะ อี สองร้อย Coupe นะครับ ไฟหน้าเป็น facelift แล้วนะ facelift นะฮะนี่นะ หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับกระจกเดิมตัวกระจกเดิมเป็นของเบนซ์ทุกบานนะครับนี่ไฟหน้าเป็นเป็นโปรเจคเตอร์นะครับนะแล้วก็ ปรับออโต้นะครับในเรื่องของแสงแล้วก็ปรับทิศทางได้ด้วยนะครับนี่นี่คือเบนซ์นะฮะแล้วก็แคมรี่นะครับตัวท็อป สี่ห้าห้าศูนย์คันนี้นะครับ เอ่อเลขไมล์อยู่ แปดหมื่น นะคันนี้นะฮะสี่ห้าห้าศูนย์นะใครสนใจก็ทักกันเข้ามาเลยนะนะครับเดี๋ยวผมอาจจะรีวิวคนนี้ต่อนะฮะสี่ห้าห้าศูนย์นะ นะครับ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะฮะเลขไมล์ แปดหมื่นสองพัน นะครับปียี่สิบ ปียี่สิบนะฮะเลขไมล์ แปดหมื่นสองพัน นะครับ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะเดี๋ยวเอาคันนี้ไปรีวิวหลังจากคลิปนี้แล้วกันนะฮะนะครับยังอยู่นะคันนี้ครับ นะฮะนี่ ภายในนะนะครับตัวท็อปนะครับผม หัวเกียร์เป็นคาร์บอน Kevlar มาให้แล้วนะนะครับประวัติศูนย์นะคันนี้รถหน่วยงานปลดประจำการนะครับผม นะฮะ โอ้โหตามสไตล์ตัวท็อปนะนะครับ ตัวท็อปต้องเป็นอย่างนี้พี่ด้านหลังนะ เบาะต้องสามารถปรับเอนได้นะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีศูนย์ควบคุมจุดสั่งการอยู่นี้นะครับแผงควบคุมนะสำหรับด้านหลังนะครับ แม็กสิบเจ็ด ล้อยางนะเป็น Bridgestone นะใช้ได้อีกยาวพี่คันนี้นะครับ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ แล้วก็สองคันนี้นะครับมีตัวท็อปอยู่หนึ่งคันนะสีดำนะฮะหนึ่งสองห้าห้านะครับคันนี้ก็ตัวท็อปเหมือนกันนะครับราคา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับปียี่สิบเหมือนกันนะเลขไมล์แสนหนึ่ง นะครับคันนี้พิเศษนิดนึงนะได้สีพิเศษนะฮะอย่างแรกนะ อย่างแรกคือได้สีพิเศษนะฮะสีมันจะดำไม่เหมือนกันนะนะครับไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นชัดเจนไหมคันนี้จะออกเหลือบๆม่วงๆเปลือกมังคุดหน่อยนะครับฝั่งนี้จะดำสนิทอันนี้คือสีดำ แต่จดทะเบียนเป็นสีดำทั้งสองคันนะฮะแต่ว่าในเรื่องของเทคนิค ในเรื่องของในโบชัวที่ที่ของโตโยต้าเขาแจ้งมานะฮะตัวนี้จะเป็นสีพิเศษและภายในจะเป็นเบาะสีเบจ นะภายในเป็นเบาะเบาะสีเบจนะฮะเบาะสีครีมนั่นเองนี่นะครับให้ความหรูหราให้ความสว่างสะอาดตาเนียนๆตาดีนะ นะครับนี่ดูเป็น วี ไอ พี เลยคันนี้ เนี่ยตัวท็อปนะพี่นะ นะครับดูเป็น วี ไอ พี เลยนะครับไฮบริดนะ ตัวท็อปไฮบริดนะครับ เบาะด้านหลังนะฮะเอนได้นะครับ นะคันนี้แอร์แบ็กเก้าใบนะฮะเสริมมาในส่วนของด้านหลังคู่หลัง นะครับมีแอร์แบ็กคู่หลังให้นะครับ นี่นะฮะ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทปียี่สิบนะฮะเลขไมล์อยู่แสนหนึ่งหมื่น นะคันนี้แล้วก็คันนี้ตัวรองท็อป แปดหกหกสามนะฮะตัวรองท็อปนะคันนี้ นะฮะนี่ รองท็อปราคาจะไม่แรงครับแปดแสนกว่า นะครับคันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยกระจกเดิมโตต้านะครับ ออกคันนี้ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะนะครับ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเลขไมล์เก้าหมื่นพี่ขออภัย เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเลขไมล์เก้าหมื่นนะนะครับ ตัวรองนะครับ อันนี้คือตัวรองนะนะครับออกห้างอยู่ล้านหกสามเก้านะฮะ นะครับสวยอยู่นะใครหาตัวรองตัวท็อปอยู่นะครับมาดูได้ที่เพชรยนต์ก่อนได้และ ตัวสุดท้ายคันนี้ผมเพิ่งลงช่องไปนะ นะครับแปดศูนย์ศูนย์สอง คันนี้ สองจุดศูนย์ จี นะฮะตัวเริ่มต้น สองจุดศูนย์ จี ตัวเริ่มต้นนะ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้เลขไมล์แสนห้า นะครับรถหน่วยงานปลดประจำการนะใช้งานตามระยะ นะครับใช้งานตามระยะนะครับเช็คศูนย์ตามระยะ ไม่สูงหน่อยนะฮะราคาก็จะถูกหน่อย เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่เครื่องเกียร์ไม่มีปัญหาคันนี้ผมแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ ผมแถมประกันเครื่องเกียร์จากศูนย์ให้นะครับ ปีสิบเก้านะฮะ นะครับเลขไมล์แสนห้านี่คันนี้แปดศูนย์ศูนย์สองนะครับ นะสนใจรุ่นไหนคันไหนก็ทักกันเข้ามาเลยนะผมเบอร์โทรด้านล่างนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปด นะบีมเพชรยนต์แล้วก็ในช่วงของ ไลน์ แอดนะครับ A น้อยๆนำหน้านะครับ หก หก บี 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 หก สองตัว B สามตัวนะครับนะเข้ามาดูกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเฉพาะคันนี้นะแถมประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับคันอื่นเดี๋ยวคุยละเอียดกันนะฮะ ครับโอเค ไว้ประมาณนี้นะครับนะฮะสวัสดีครับ